สวัสดีครับ CAPTAIN ROME ครับในช่องนะครับ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับศิลปินไร้ชื่อนะครับ ก็วันนี้มานำดูนะครับ ในช่วงตั้งแต่วัน1มิถุนายนที่ผมมานี่นะครับ วันนี้ 26 แล้วมิถุนายนนะครับ มาดูความบ้าของศิลปินอย่างผมดูนะครับจากการใช้สองมือกับสมองคิดนะครับทำอะไรบ้างที่นี่นะครับ ตลาดน้ำคลองโคนนะครับโปรเจกต์นะทดลองงานนะครับกับอัตราค่าจ้างเดือนละ 12,000 ก็จะสมบูรณ์นะครับใน สิ้นเดือนนะครับ หรือวันที่1นะครับของเดือนหน้า ครับแล้วเราก็ไปดูต่อว่าผมจะไปลุยทำงานที่ไหนต่อในเรื่องของศิลปะ ในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาทางด้านวาทศิลป์นะครับ แต่วันนี้คลิปนี้เรามาดูรวม รับภาพจากเริ่มต้นที่ว่าเป็นที่บ้านพักผมแล้วโปรเจกต์ให้มาว่าทำให้สวยทำให้คนอยากเข้ามาอยู่ มาดูกันครับผมCAPTAIN ROME ครับ เทปูนครับ ก็เหลือหน่อยหนึ่งช่วงนี้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเทพยาทำลานกว้าง นะครับ ไปดูผลงานต่อไปครับ ก็นะครับนี่ เราก็นะครับเอาเศษไม้จากใต้ถุน นะครับเก่า ครับแล้วก็มาทำจิ๊กซอว์ เป็นไม้แค่ว่า เยื่อกระดาษ โดนน้ำแล้วมันก็จะเปื่อยนะครับ เอามาปูเสร็จเดี๋ยวเราลงด้วยทรายนะครับลงด้วยทรายก็เทปูนนะครับพอแห้งก็เทสองรอบ ถ้าทรุดเราก็เทใหม่นะครับเพราะว่ามันเยื่อกระดาษมันจะเปื่อย นะครับ ก็นะครับ มา อย่าง modify นะครับเราก็ตรงนี้เดี๋ยวจะตกแต่งตรงนี้ด้วย นะครับ แล้วก็นู่นนะครับ ตัวไม้นั่นเป็นเยื่อกระดาษเดี๋ยวปูเพื่อให้มัน เก็บ location แล้วก็ลงปูนนะครับเทสาดปูนไปนะครับแล้วก็เล่นสีทีหลัง นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่า พื้นที่ออกมาสวยงามแค่ไหน นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ถนนผมนะครับเดี๋ยวต้องเทปูนอีกรอบหนึ่ง นะครับให้รอบเดียวมันยังไม่แข็งพอเราก็จะดูว่าตรงไหนที่มันทรุดนะครับที่มันกรอบแล้วก็เทย้ำไป นะครับแต่เรามีปูนตัวเดินหลักอยู่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำอ่างปลา ส่วนนั้นก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับไปเรื่อยๆมาตกแต่งมันให้มันแข็งแรงดูสวยงาม ครับงานสนุกของผมก็งานออกแบบ ศิลปะเอาของเหลือใช้มาประดิษฐ์ประดอย พอดี ได้รับหน้าที่จาก เจ้าของนะครับ คุณอาธนพัฒน์นะครับศักดิ์สิทธิ์อร่อย ก็สนุกผมมาได้ลุย นะครับ นี่ก็คืออีกวันหนึ่งช่วงนี้เที่ยงคืนแล้วครับก็ ยังสนุกกับงาน ความคิดออกแบบเรื่อยๆ นะครับ พยายามให้มันออกมา สวยแล้วก็แปลกแล้วก็ เป็นรูปแบบอาร์ตมากที่สุดนะครับ เพราะว่า คนที่เข้ามาชม มาเที่ยว จะได้ อร่อยใจในการ เข้ามาดูนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็ ตลาดเนรมิตหรือตลาดน้ำคลองโคนนะครับเมืองหุ่นยนต์ ยังไม่เสร็จดีครับผมมองทุกอย่างให้มันเป็นหลักฮวงจุ้ยด้วย หลักของ ฮวงจุ้ยคือหลักศาสตร์แล้วก็หลักศิลป์นะครับคือแสงและมุมทุกมุมที่เซลฟี่ได้แล้วมองแล้ว เตะตานะครับ เราก็ ดูกันเรื่อยๆนะครับเพิ่มเติมทุกวัน นี่ก็เอาไม้ปาเก้นะครับเก่าๆของเฮียเขานะครับผมก็เอามาตกแต่ง พื้นนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาขัดนะครับ ก็ใช้หินนะครับ มาเป็นโมเสกนะครับ มาลวดลาย เพิ่มเติม อีกวันหนึ่งครับ ของผมกัปตันโรม ครับที่ ดำเนินการนะครับ ปรับแต่งปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับ ให้ location สวยงาม ครับ ไปเรื่อยๆครับ งานของผม CAPTAIN ROME นะครับก็ ห้องน้ำนะครับทำอะไรก็ได้ให้ ผู้มาชมนะครับ อย่าเข้านะครับไปใช้บริการนะครับ ห้องสุขา ชายนะครับ กับ โถฉี่นะครับ โปรเจกต์มาให้ใช้กระถางนะครับผม ทำเรียบร้อยแล้วนะครับให้แบบดิบๆธรรมชาติที่สุดนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยภาพถ่าย นะครับแล้วก็บินบอร์ดนะครับเกี่ยวโฆษณาชั่วคราวนะครับที่ผมมาทำงานที่นี่ ก็ยังไม่รู้ว่าจะพักต่อเมื่อไหร่ยังไงส่วนเห็นโถส้วมนี่ กำลังคิดว่าจะเป็นอ่างปลาหรือข้างหลังก็เป็นที่วางต้นไม้อย่าง YouTube นะครับทำความสะอาดแล้วก็ เรียบร้อยแล้วหรืออาจจะกลายเป็นที่นั่งนะครับ แล้วก็ ทำ อันซีน ให้นักท่องเที่ยวมานั่งถ่าย มาเชลฟี่กันนะครับนั่งถ่ายรูปนะครับไม่ได้ถ่ายท้องนะครับ ก็เดี๋ยวคำนวณต่อจากดินเหนียวเดิมๆนะครับ แล้วก็ซากไม้ผมกำลัง คิดว่าจะทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็ อ่างเหล็กนะครับก็จะเลี้ยงปลานะครับส่วนในพื้นที่นี้ผมปรับแต่งเองนะครับโดยฝีมือตัวเองแล้วก็มีรูปภาพผลงานผมนะครับทำเป็นรูปแนว ภาพเขียนนะครับติดโชว์ฝาผนัง ของบ้านหลังนี้ไว้นะครับก็คือที่พักชั่วคราวในการเข้ามาทำงานของผม นะครับ ก็นะครับมีอ่างน้ำนะครับอ่างปลา ว่าจะเอาปลานิลใส่นะครับมาเลี้ยงไว้ นะครับเพราะว่าปลานิลเขากินพืชกินผลไม้ส่วนนี้เป็นลานที่จะทำงานเกี่ยวกับศิลปะ พวกประติมากรรมปูนปั้นนะครับความถนัดของผมชื่อบ้านหลังนี้นะครับว่า Art No Name ศิลปะไม่มีชื่อนะครับตาม เพจหนึ่งของผมนะครับศิลปินไร้ชื่อนะครับ ครับ เดี๋ยวดูสตอรี่ครับเดิมๆเป็นดินเหนียวเทราดไปนะครับพื้นที่ว่างเปล่า นะครับอันนี้รกไปหน่อยครับผมยังไม่ได้เก็บกวาดใบไม้นะครับก็ นะครับนี่คือพื้นที่ที่ผม กำลังตกแต่ง modify นะครับ ไม่ได้ออกแบบเลยครับเราปรับไปแต่ละวันนะครับในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่1ถึงที่26ครับ ไม่ได้ทำทั้งวันนะครับกระโดดไปทำนู่นทำนี่ด้วยนะครับมีห้องน้ำนะครับมีโปรเจกต์อื่นในนี้อยู่หลายอย่างนะครับ ผมก็ใช้ชื่อนะครับ Art นะครับ Art No Name ก็คือศิลปินนะครับศิลปะไร้ชื่อก็คือคอนเซ็ปต์ผมศิลปินไร้ชื่อนะครับ นี่ครับครับ อันไหนที่มันทิ้งอะไรที่มันเสียกำลังจะทำปฏิมากรรมนะครับปฏิมากรรมปูนปั้นแต่คงไม่มีเวลาแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวได้ลุยตรงจุดอื่นนะครับ อันนี้เอาพริกมาตากไว้นะครับจริงๆไม่มีพริกนะครับ เป็นไหที่ของก็ทิ้ง แล้วหัววางไว้ผมก็เก็บมา mark มาวางนะครับ จากดินเหนียวนะครับพื้นดินเหนียวถมเท นะครับปรับแต่งปูนยังไม่แห้งสนิทดีนะครับ ก็ mark นะครับด้วย สาระที่คิดเองเออเองนะครับตกแต่งเองนะครับในช้างหักก็เอามาประกอบใหม่ ครับก็ยังไม่เสร็จหลายจุดนะครับก็ประมาณตอนนี้แค่เรียกว่า 70% แต่ก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็นะครับ บ้านนะครับเขา ก็ มา modify มาตกแต่งใหม่นะครับก็เลยใช้ ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเพราะว่าแกะง่ายลอกง่ายสีสันหน่อยนึงครับเพราะว่า เราเน้นให้นักท่องเที่ยวนะครับเดินผ่านนะเตะตรงเตะตาชอบใจกันนะครับ ผมก็ทำง่ายๆนะครับแต่ก็ ชิ้นละ20 บาทก็หลายตังค์อยู่นะครับก็ แล้วทั้งสายไฟเดินใหม่หมดเลยนะครับ น้ำเล็กๆของที่นี่ก็ ทำให้ดูดีหน่อยนึงพยายามใช้ตาม นโยบายนะครับเก็บของที่มันวางๆอยู่นะครับ ผมเห็นคุณค่าของเหลือใช้ทุกชนิดเอามาเป็นไปดอย นะครับ นะจะใช้ของเสริมอุปกรณ์ชิ้นละ20 บาทก็หมดไปเกือบหมื่นเหมือนกันนะครับ ก็หลายจุดต้องใช้นะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดเข้ามาเสริมตกแต่ง แล้วก็กาวร้อนนะครับ20 บาทใช้จำนวนมากอยู่นะครับ แล้วก็ ซิลิโคนเยื่อกาวสองหน้าบางๆนะครับ แล้วก็ลวดและหลายอย่างครับเกือบหมื่นครับใช้งบไปขนาดนี้ครับเพราะเราใช้ของ no name ใช้ของง่ายๆไม่ใช่ใช้ของไฮโซอะไรนะครับ แต่ทุกอย่างปรับแปลงเปลี่ยนแปลงได้ครับ ยังไม่รวมถึงปูนนะครับที่ทางนี้เขามีไว้ให้ผม ซึ่งผมกะว่าจะต่อเติมแต่คงไม่รู้จะมีเวลาเปล่านะครับรู้ว่าเขาจะต่อสัญญานะครับ ในการให้ผมดำเนินงานต่อหรือไม่ นะครับแต่ผมก็มีโปรเจกต์อยู่ในสมองหลายเรื่องหลายราวรวมถึงเรื่องการเมืองนะครับ เพราะช่วงนี้จะมีสกมีการเมืองอาจจะกระโดดเข้าไป ด้านการใช้วัฒนศิลป์นะครับศิลปะอีกด้านหนึ่งที่ผมถนัด นะครับแล้วก็การจัดการตลาดทางการ หาเสียงให้กับนักการเมืองบางคน นะครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่ถูกใจโดนใจผมเรื่องพูดอยู่แล้ว ครับก็โอเคคลิปนี้ CAPTAIN ROME คนบ้านะครับก็ นำในส่วนที่ว่า นะครับจับดิบๆมา หุงให้สุกแต่ว่าโอเคยังไม่สุกเต็มที่นะครับแค่ 70% แต่ก็ภูมิใจในการที่ใช้มือสองข้างตัวเองนะครับนี่ก็มือผม เต็มด้วยบาดแผล นะครับเพราะว่าใส่ถุงมือนะครับ แต่ผสมปูนด้วยถุงมือนะครับ ก็คนด้วยมือเลยครับมันสนุกกว่าจับเนื้อปูนได้ดีกว่า นี่ครับสไตล์คนบ้าสไตล์คนชอบพูดคน ชอบหาสาระอะไรนำเสนอเอาแบบดิบๆง่ายๆธรรมชาตินะครับสไตล์ผมทำคลิปธรรมชาติจับธรรมชาติมาปรุงแต่งด้วยอารมณ์ด้วยความคิดด้วยเหตุการณ์ด้วยเรื่องราวปัจจุบันทันด่วนนะครับให้ได้อร่อยใจกับผู้ชม นะครับก็อย่าลืมตามคลิปต่างๆนะครับแล้วก็คลิปของผมอาจารย์โรมนะครับหรืออาจารย์เบิ้มท่าแพในคลิป Sixth Sense นะแล้วก็ทำนายดวงชะตาผมกลับมาแล้วนะครับลูกศิษย์ลูกหาผมกลับมาแล้วไปตามดูได้เลยครับ เปิดตำหนักใหม่แล้วนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีกันครับ CAPTAIN ROME ครับ